สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดมะละกาเหมือนเดิมนะคะ ตลาดสดเหมือนคลิปที่แล้ว แต่ว่าวันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มเติมแล้วก็อุปกรณ์ในการกินมากขึ้นเดี๋ยวเรา
ครบมากแล้วค่ะ
ครบมากนะคะ วันนี้เรากินหอยนางรมให้ดูก่อนนะคะ อันดับแรกใส่ซีฟู้ดเช่นเดิมนะคะ ซีฟู้ดเตรียมมาเองเหมือนกันค่ะ ที่นี่ไม่มีให้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาไทยนะคะ
จัดเต็มๆเลยค่ะวันนี้
ก็ หอมเจียวนะคะ นี่เลย ครบนะคะ เสร็จแล้วแล้วเรามีอะไรรู้ป่ะ นี่จากกระถินนะจ๊ะ
นี่ขาดไม่ได้ค่ะ ขาดไม่ได
ขาดไม่ได้ที่สเปนมีกระถินด้วยนะ
้
มีผักกระถินผักทั้งเม็ดทั้งยอดเหมือนที่เมืองไทยเลยนะจ๊ะ
ลูกสาวหิวมากเลยลูกสาว
จ้า งั้นเดี๋ยวเรามากินแซ่บๆวันนี้เครื่องครบกว่าคราวที่แล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารซีฟู้ดที่สเปนนี่แบบเป็นสวรรค์ของคนไทยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยจ้า ใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ว่าเราว่าหอยอ่ะ หอยไทยใหญ่กว่านะคะ หอยเมืองไทยใหญ่กว่าค่ะ
หอยเมืองไทยยังไงก็
หอยหอยเมืองไทยอวบมากเลยนะคะ
แซ่บสุด
แต่หอยที่นี่อวบไม่เท่านะคะอ่าดูเนี่ยค่ะ
หอยหอยเมืองไทยอร่อยที่สุด
อือหืออืมเนื้อหวานฉ่ำแล้วเจอกับว่าครบเครื่องที่เมืองไทยนะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่าสวรรค์ อ
อืื
ม
ม
หอยไม่ออกหอยเหนียวป่ะเนี่ย อื
<laughs>
ม
หอยแกะ
อืม อืม
โอเคนะคะ
ค่ะ และอันนี้ต่ออันต่อไปนะคะปลาหมึกทอดปลาหมึกเขาเรียกคารามาหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ
คารามา
อันนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นชื่อของสเปนถ้าใครมาก็ต้องลองนะคะ แล้วก็จิ้มนะคะ ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็อืมปลาหมึกสดมาก เด้งมากนะคะอืมอร่อยอ่ะใช่ค่ะ อันต่อไปนะคะ หอยหลอด คลิปที่แล้วเราไม่ได้กินนะ เพราะว่าหอยหลอดหมดนะคะ มาคลิปนี้เรากินนะคะ อันนี้เขาจะย่างมาให้แล้วก็จะมีปาปริก้าโรยมานะคะ อุ้ย
จะย่างเนย
น้ำพุ่งค่ะ หอยน้ำพุ่ง
<laughs>
น้ำพุ่งย่างเนยย่างปาปริก้ามานะคะ อันนี้
พื้นที่น้อยเลยใส่รวมกันไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าโต๊ะเล็กมากแล้วแล้วชิมนะคะ อืม
อื
อืม
ม
หวานค่ะ สดมากเลยอ่ะ ที่นี่สดมากเลย อืมอ่ะอันต่อไปนะคะ หอยแมงภู่นะคะ อืมนี่นะคะเรา
ใหญ่มากอวบๆเลยวันนี้
อวบอวบวันนี้อวบนะคะ วันนี้เราจะกินได้หลายอย่าง
ถือว่าอวบ
เฮ้ย เราลืมสั่งปลาหมึกนะเนี่ย
นี่ไง
ปลาหมึกย่าง อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สองสาม อือหือ
อร่อยมาก
เสียงสดนะคะ
ดูหน้าฟินฟ
แล้วอันนั้นเขาเขาก็
อืม
ิน
มีย่างอันอัน
หวาน อร่อย ไม่เหนียว
ก็แบบนี้ย่างแบบนี้
พอดีเลยแล้วเขาทำมาให้พอดีเลยนะคะ อร่อยแล้วหอยนางรมเราสั่งมาเยอะนะ ตอนนี้เราจะสั่งมาอีก แต่ว่าพื้นที่ไม่พอจ้าค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ
พื้นที่ไม่พอค่ะ เดี๋ยวค่อยรอบหลังนะคะ
อันนี้กินแก้มกับพริกหวานสเปนนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ
อันนี้
พริกทอดสเปน
ระดับของสเปนคือพริกทอด
อืม อ่ะดูคนนี้หน่อยคะ คนนี้ฟินมากเลยนะคะ
วันนี้ฟินมากคุณ say hi หน่อยค่ะ say hi หน่อยค่ะคุณสวย เฮ้
อืม อร่อยจนดูดนิ้วเลย อ่านี่อเล็กซานดราจะกินโชว์นะคะ นี่กินอะไรคะ หอยนางรม อ่าดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห ใส่หอมเจียว โอ้ย ใส่หอมเจียวเนี่ยอ้ำเลยค่ะเอาปากมาใกล้ๆ โอ้ย สดเลยนะคะ อืม เป็นไง อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงคะ หวานอร่อยไหม เหมือนที่เมืองไทยไหมลูก
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าเหรอ โอ้ย นะคะ ดูทางนี้นะคะ สดแล้วค่ะ สดแล้ว เป็นไงคะ อืม ดูหอย อ่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้ สาวๆ วันนี้มีแต่สาวสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
มีแต่คนแก่วันนี้คนแก่อยู่คนหนึ่ง
จริงค่ะสวยมากเลยค่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้โห เต็มปากเต็มคำนะคะ คราวที่แล้วเรากินแบบไม่มีกระถิน ไม่มีน้ำพริกเผา แล้วก็ไม่มีหอมเจียวนะคะ แต่วันนี้คือฟินมาก ครบเครื่องนะจ๊ะ ปลาหมึก เด้งๆนะคะ กุ้ง ปลาหมึกด้วย โอ้ย หอยน้ำกระเด็นหมดเลยนะคะ อาชิมปลาหมึกนะคะอ่ะปลาหมึก
เดี๋ยวทำลงไป
เป็นไง อร่อยไหม สดไหมคะลูก สดใช่ไหมคะ
อืม
อืม สดมากเลยเนาะ อันนี้กินหอยหลอดเหรอคะ ชิมหอยหลอดในจานแบบนี้ฮะ อันครั้งแรกที่เคยกินหอยหลอดนะอยู่เมืองไทยไม่เคยกินอ้ำอ้ำหน่อยค่ะ อ้ำอร่อยไหมลูก
อยู่ที่
มันไม่เหนียวไหมเหนียวไหม
แบบ
ไม่เหนียวใช่ไหมคะ
แต่เยอะ
อืม อร่อยมากเลย อันนี้หนูกินหอยอะไรคะ
กินหอยอะไรไม่รู้
หอยแมลงภู่ค่ะ นี่นะคะ โอ้ย ระวังหอยกระเด็นนะคะ หอยยังไม่ตายนะคะ หอยยังไม่ตาย อ่าชิมหน่อยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยวันนี้สด เอาหูมเต็มปากเต็มคำอเล็กซานดราเลยนะคะ นี่นะ
แล้วปลาแกพูดอะไรพ่อใหญ่นี่แกพูดอะไร
อืม
เนี่ยพ่อใหญ่ข้างๆ
อืมอร่อยไหมคะน้ำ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 แซ่บเวอร์ไหมคะ อ่ะกินกุ้งในไม้ให้ดูหน่อยดิคะ กุ้งเสียบไม้มาเลยนะคะอืม โอ้โห yummy ไหมคะ
วันวันนี้กุ้งเราไม่ต้องปอก
อร่อยมากเลย อืมอ่ะหอมเจียวด้วยนะคะ หอมเจียวด้วย วันนี้เขาปอกกุ้งมาให้นะ เราไม่ต้องปอกเองวันนั้นทั้งปอกทั้งกินนะคะ มือมือนี่เยอะไม่หมดเลยนะคะ บรรยากาศเป็นไงคะ สดชื่นนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนแต่นั่งออกแดดนี่คือร้อนเหมือนกันนะเนี่ย คนสวยสวยทั้งหมดเลยนะคะ
เริ่มร้อนแล้วเรา
วันนี้มีแต่สาวๆสวยๆ แล้วก็แบบ กินแบบว่าอร่อยแซ่บเวอร์มากเลยค่ะ
กินกินแบบไม่ห่วงความสวย เขามองว่าพวกเราไม่อดอดอยากกันมาจากไหน
อ่ะหนูจะกินอะไรโชว์คะ
รัดเอาเอาเสื้อรัดตรงเอวเอา
อ๋ออ่ะ ยำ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  อร่อยมาก นี่นะคะปลาหมึก ปลาหมึกแบบว่าใหญ่เวอร์วัง หอยแมงภู่นะคะคือปลาหมึกคือใหญ่แบบ ใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบจานใหญ่กว่าหน้าฉันสามเท่านะคะแล้วก็นี้เป็น mix ซีฟู้ดนะคะมีแบบว่า หนวดหมึกเนื้อกุ้งหอยเชลล์หอยหลอดนะคะแล้วก็มีสลัดด้านล่างนะคะส่วนอีกจานหนึ่งนะคะเป็นหอยนางรมเช่นเดิมอันนี้เราเปลี่ยนร้านนะคะ เพื่อที่เราจะมาเอาจานบิ๊กบึ้มนะคะ สาวสาวโบกมือหน่อยสิคะ สาวน้อยสาวใหญ่สาวเรือน้อยสาวเรือใหญ่ อ่าใครจะกินค่ะต่อไปคะโชว์หน่อยค่ะ
ใครโชว์ยัง
ใครจะอ่ะป้าปานะคะป้าปา ป้าปาป้าปากินหอยนะคะหอยนางรมอ้ำรสชาติเป็นไงคะป้าปา
ฟินเวอร์
เอ้ยฟินเวอร์นะคะคือหวานนะคะหอยนางรมเหมือนที่เมืองไทยแต่รสสัมผัสจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ
คนละคนละ
คนละประเทศคนละทะเลแต่ว่าเรามีเครื่องเคียงเหมือนเมืองไทยเลยจ้าเพราะว่าคนไทยขาดน้ำจิ้มซีฟู้ดและก็น้ำพริกเผาไม่ได้นะคะ
ใช่
อ่ะต่อไปน้องมี่นะคะน้องมิมี่คนสวยของเราอันหอยนางรม
อันนี้ครบเครื่องครั้งแรกที่ได้เครื่องครบ
ครั้งแรกได้เครื่องครบเลยนะโอ้โหมีทั้งกระถินหอมเจียวและก็น้ำพริกเผานะคะซีฟู้ดด้วยอ้ำค่ะโอ้โห
ในการกินหอย
เต็มปากเต็มคำ
อืม
รสชาติเป็นไงคะ พูดไม่ได้ <laughs> เต็มปากเต็มปากหวานไหมหอยหวานปะ
ไม่ได้ หวาน
นี่อันนี้อร่อยมากเลยหนูอยากจะกินอีก
เอ้าหอยหอยแมงภู่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
เอาอีกใช่ไหมคะ
เอาเอาหอยแมงภู่อีกนะคะโอ้โห นี่นะคะคือว่าซีฟู้ดที่นี่นะแล้ว
แล้วก็มีนี่
อาชาหอยนางรมปุ๊บเนี่ยแล้วเราได้กินครบอ่ะกินกับกระถินด้วยคือหอยจะยิ่งหวานมากๆหนูกำลังกินอะไรคะ
คือ
กินกุ้งใหญ่กว่าหน้าหนูไหมเนี่ย ใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหน้าเล็กซะหน่อยนะแกะแกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ
เวลาทั้ง เขาเขาเกะเสร็จแล้วเขาไม่ล้างเอง
อ๋อใหญ่มากเลยโอ้โหมันกุ้งนะคะ
ใช่พี่
ว้าว
โอ้ใหญ่มาก
ร้านนั้นโอเคอยู่เขาล้างเขาสะอาดเขาทำความสะอาด
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะ อืมอันนี้ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะคะกุ้งนะคะไม่รู้มามี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมองไม่ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่ดู โอ้ลูกครึ่งเด้อ
ลูกครึ่งเลยนะลูกครึ่งอ่าลูกครึ่งเพชรบูรณ์กรุงเทพ
โอ้
โอ้
หอย ว้าวว้าว
โอ้
ให้ให้หามี
อ่ะอ้ำอ้ำโชว์หน่อยสิคะอ่ะไม่ใช่ตรงหัวค่ะตรงหางสิคะลูก
ต้องหัว
เอาหางดิ อ้ำอร่อยไหมอร่อยมากเลย นี่นะคะหอยเชลแล้วก็มีกุ้งนะหอยเชลล์ย่างเนยนะคะ
ดู
แล้วก็ใส่ปาปริก้าด้วย แล้วเราต้องราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ราดน้ำจิ้ม
แซ่บ
เช่นเดิม น้ำจิ้มซีฟู้ดพกมาเองนะคะซดอีกนะ
ขอบคุณค่ะ คือค่ะ ทุกอย่างลงปากหมด
อืมเข้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง
สองสองตอนสองท่อนสองท่อน
<laughs>
อืม
สองท่อน
แซ่บอ่ะเนื้อหวานมากเลย อ่าคราวต่อไปนะคะ เป็นหอยเชลล์ตอนเนี้ย จะบอกว่าหอยเชลล์ที่นี่นะ เด้งนิ่มมากเลยอ่ะ แล้วอวบแบบอวบอันนะคะ
อบ
เด้งดึง
อ่ะนะ
เนยอบเนย
ดึง
อบเนย
อบเนยด้วยเขาใส่เนย
อืม หนึ่ง สองเว้ยหัวหอยทิ่มหอยยังไม่ตาย หอยยังไม่ตาย
เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เยอะ
Finish
โอ้เนี่ย
อื
slowly.
โอ้เนี่ย you sit here yeah.
ม หวานอ่ะ เนื้อแน่นมากเลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ แล้วอร่อยดูนิ้วอ่ะ
อ่ะลองกุ้งไป
อืม
กุ้ง
กุ้งนะคะ กุ้ง อื
เหมือน
ม
Yes, when we get home. <laughs>
โอ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ กุ้งอ่ะใหญ่มากเลย ใหญ่ไม่ถูกเลย เดี๋ยว
อ่ะนี่
ชิมซิรสอะไร
หัวไอ้นี่
เดี๋ยวปลาหมึกต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากุ้งก่อนกุ้งก่อน
ปลาหมึก
อันนี้กุ้งในภาษาสเปน
ไอ้
กุ้งใหญ่ๆแบบนี้เรียก gambón นะคะ gambón gambón นะคะ คือแบบใหญ่เวอร์วังมาก
เหมือนกันนะน้องก็แค่ใส่
แล้วเราก็ทำอย่างนี้
ใส่ตัวนี้ให้แบบยิ้มยิ้มเฉยๆแบบว่าหลอกเราว่า
เยิ้ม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 อย่างนี้นะคะ แล้วก็
เข้าปาก
ลุย
เนี่ยลุย
อืมอื
No, no, not this one, not this thing.
ม อืม มันแน่น มันนุ่ม มันหวาน แล้วเข้ากันกับ
เปรี้ยวเผ็ดเค็ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด เวอร์วังมากเลย อันต่อไปนะคะ
อันนี้หางหางหางปลาหมึก
นี่
หางปลาหมึกยักษ์
ยาวกว่าหน้าฉันอีกฉันว่า หน้าฉันใหญ่แล้วนะ ใหญ่มาก เอายังไงดี
อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกอยู่นั่น
อืมต้องกินแบบนี้นะคะ
อันนี้หางมัน อันนี้ต้องตัดก่อน
เรา
ราดแล้วก็
ต้องตัด
เราน่าจะกินได้นิดเดียวนะ ดูทรงแล้วนะคะเดี๋ยว
ต้องตัด
อืม
ทำใจก่อนทำใจก่อน
ไม่ใช่ ไอหอยเชลล์กับกุ้งก็เต็มปากนะหนึ่งสองสาม
อ๋อต้องตัดค่ะ
อืมอืม
นิ่มเปล่านิ่มเปล่า
อืม ทั้งยาวทั้งใหญ่ อร่อยมาก
แม่พูดน่าเกลียดจังน่าจะใหญ่
อันต่อไปนะคะ
อันนั้นปลาหมึกอีกหมึกนึง
อันนี้หมึกทอดนะคะ หมึกมาทั้งตัวเลยนะหมึกย่าง
ย่าง ย่าง
มาทั้งตัว ชิ้นเดียวก็แบบว่าครึ่งหน้าฉันแล้วนะคะ แล้วเราก็ราดด้วย น้ำจิ้มนะคะ ไม่มีความสามารถนะคะ ที่จะกินคำเดียวหมด ยอมแพ้จ้า อันนี้หน่อยนะ หนึ่งสองสาม
ถ้าเข้าได้หมดคือสุดยอด
อืม อืม อื อืม บอกเลยอ่ะ เด้งสู้ฟันมากเลยจ้า
นี่นะกินกินกับไอ้กระถินเนี่ยผักกระถินเนี่ย
อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ
กระถินเราน่ะกระถิน
แซ่บเวอร์ค่ะ
เลียเลยนะคะเลียมือค่ะเลียมือ
เลียมือเลยค่ะ
อร่อยเลียมือเลยจ้า
เลียเลย
ตลาดสดมะละกานะคะ
ใครมาต้องมา
ตลาดนี้ ใครมาใครมาที่นี่มะละกาต้องมานะคะ มีทั้งของสดที่จะซื้อกลับไปทำที่บ้านหรือจะมานั่งข้างนอกแบบนี้นะคะ
แต่อย่ามาวันจันทร์นะคะไม่มีปลา
ใช่สั่งสั่งทานได้มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารแต่วันจันทร์ปิดนะคะ
แม่ บางทีข้างในเป็นแอปเปิล
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
maybe it's apple inside just a taste.
ย